สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องบิวเล Channel วันนี้ขอเสนอข่าวรอบเย็นประจำวันที่ 23 พฤษภาคม ทางด้านสื่อเยอรมนีคาดหมายว่าบาเยิร์นมิวนิกตั้งค่าตัวมาร์เซล ซาบิตเซอร์ไว้ประมาณอยู่ที่ 25 ล้านยูโร ในช่วงซัมเมอร์นี้ กองกลางทีมชาติออสเตรียย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัว โดยผลงานที่ผ่านมาลงเล่นในสนามปีศาจแดงไปทั้งหมด 18 เกม รวมทุกรายการทำได้ 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่ตอนนี้กองกลางวัย 29 ปี ต้องพักตลอดเกมที่เหลือ เพราะอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าทำให้พลาดนัดสำคัญช่วงท้ายซีซั่น รวมถึงรอบชิงชนะเลิศ FA ครับ ล่าสุดสกายสปอร์ตเยอรมนี รายงานว่าเสือใต้วางค่าตัวซาบิตเซอร์ในช่วงหน้าร้อนนี้ประมาณ 25 ล้านยูโร โดยนักเตะมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2025 กระนั้นปีศาจแดงยังคงไม่ขยับตัว ในตอนนี้แม้ว่าสโมสรแสดงท่าทีสนใจซาบิตเซอร์ แต่การเจรจาไม่มีความคืบหน้า ซึ่งมีผลมากจากสถานการณ์เรื่องเจ้าของสโมสรที่ไม่มีความชัดเจนว่า ท้ายที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ โดยสื่อของเมืองเบียร์ทิ้งท้ายว่าปีศาจแดงวางเป้าหมายหลักเสริมทัพไปที่กองหน้าและกองหลังตัวกลาง ส่วนลำดับรองลงมา คือมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ได้ตั้งค่าตัวของมาร์เซล ซาบิตเซอร์ไว้แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นถาวรนะครับสำหรับซาบิตเซอร์นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ